นะครับกำลังสิเห็นพร้อมๆกับท่านผู้ชมนี่แหละ นะครับใส่น้ำมนต์เหล็กไหลว่าสัตว์ นะครับกาสี เป็นหยดน้ำตาเทียนเนาะนะครับสิแม่นตัวใดนั่นนะครับเดี๋ยวท่านผู้ชม ติดตามไปพร้อมๆกันเนาะนะครับ ผมมามื้อนี้เดินทางมาพอสมควรอยู่ได้พระอาจารย์ เป็นยังไงเนาะนะครับตัวเลขของพระอาจารย์เห็นโทรหาว่า4 งวดแล้ว
เหล็กไหล เป็นเหล็กลิ้นเหล็กไหลพระธาตุเอาเขา
อ๋อ เหล็กไหลพระธาตุ
เบิ่งใกล้ๆ
อันนี้เป็นเหล็กไหลพระธาตุโอ้หนักอยู่ตัวละครับ
นักเหล็กไหลลีนักดิ
บ่
เป็นหินแต่ว่าเป็นพระธาตุออกเป็นพ่องออกเป็นแก้วออกเป็นคือจังพระกระดูกพระลานไง
คือของพระอาจารย์นี่ตัวเลขนี่คือสีใดมาจาก หยดน้ำตาเทียนแม่นบ่ครับ
แต่ว่าสิเอาเหล็กไหลลงน้ำเพื่อว่าเป็นสิริมงคล
อ๋อ อ๋อ
เพิ่มความเป็นมงคลเข้าไป
ครับ ที่พระอาจารย์ได้มาที่งวดติดนี่คือได้มาจาก เฮ็ดน้ำหยดน้ำตาเทียนเหล็กไหลนี่แม่นบ่
แม่น แล้วก็ เทิงกับบ่ได้เฮ็ด เทิงเป็นความฝันพร้อมก็มีว่ากันไป
อ๋อ เอา งวดนี้พระอาจารย์ฝันเราไป
วันนี้มีเจตนา ตั้งใจอยากเฮ็ด อันนี้ อยากเฮ็ด เหล็กไหลเลยว่าได้ไป
อ๋อ
มีเจตนาอยากเฮ็ด
เหล็กไหล
เอาตัวเลขจาก
เหล็กไหล
หยดน้ำตาเทียนน้ำมนต์เหล็กไหลนี่แม่นบ่
แม่น
ครับผม
ก็อยากลองเฮ็ดเบิ่งอีกเทื่อนึงเพราะว่าเคยเฮ็ดมาแล้วมันเข้าจังซี่นะ
อ๋อ ครับ
ว่ายุ่งชุ่งก็นานๆเฮ็ดเทื่อก็บ่แม่นว่า เฮ็ดประจำว่าได้ไปนานๆได้ไปเฮ็ดเทื่อนึง
อืม
แต่ว่าคันเฮ็ดเทื่อใดสิเข้าตลอดบ่ค่ะ
ก็เคยเฮ็ดมาก็เข้าตลอดเด้ล่ะ บ่เคยว่า อันนี้บ่เคยว่าขาดเคลื่อนว่าได้ไปตรงอยู่ตลอด
ส่วนมากสิได้เลข3ตัวหรือ2ตัวครับ
ส่วนหลายก็สิเป็น บางที่ก็สอง
อืม
บางที่ก็สามมันแล้วแต่โอกาส
งวดล่าสุดนี่พระอาจารย์ได้เลขตัวใดเนาะครับ
งวดล่าสุดนี่เป็นเลขขึ้นมากซื่อดอก
เลขขึ้นมาก
ขึ้นมากซื่อ
อืม ได้ตัวใดขึ้นมากตัวใดครับงวดที่ผ่านมา
งวดที่ผ่านมานี่ไอ้ที่ขึ้นมากนี่ขึ้นมากเลย62
62
แม่น มันก็เลยออก62
26
มันออก26เนาะแม่นบ่
ครับแม่นครับ
ว่าแต่บ่เห็นอาจารย์ นี่เพราะว่าเขารู้อยู่แล้วนะ ถ่ายทอดสดเลยภาพเอียงสร้างหัวเด้อ ก็เคยไป ก็บ่แม่น ว่าอันนี้ดอก บ่แม่นว่า ไว้อยู่ตลอดนะ
อืม
เป็นการเฮ็ดเป็นบางโอกาส
ครับ
ช่วงที่มีภาวะเดือดร้อนเรื่องค่าไฟค่าน้ำเพราะว่าอยู่นี่น้ำก็ต้องซื้อฉันนะ
ครับ
ก็เลยมีความจำเป็น
อืม
ได้มาเฮ็ดแบบนี้ก็ไป
ครับ
บ่แม่นว่าสิอยากเฮ็ด อยู่ ตลอดก็แต่ไป ก็เพื่อว่าให้เกิดเป็นแนวทางเนาะแม่นบ่
ครับผม
ให้เกิดเป็นแนวทางผู้ใด ได้เอามาแล้วบ่
เอานี่ครับ
เพื่อว่าผู้ใด อันนี้ หาว่าสามารถสงเคราะห์สามารถซอยคนใดก็สิเฮ็ดไป
ครับ
ตามโอกาสก็บ่แม่นว่าสิบ่อยก็บ่แม่นว่าสิ เฮ็ดอยู่ตลอดเรื่อยๆก็บ่แม่น ก็ต้องอยู่ที่ความเหมาะสมเนาะแม่นบ่ล่ะ
ครับผม
ส่วนหลายสิเฮ็ดเป็นตะกรุดส่วนหลายบ่ค่อยเฮ็ดอันแนวนี้
อืม
เป็นตะกรุดในบูชา
ครับ
ว่าแต่ไปบ่เฮ็ดแนวนี้บ่ค่อยเฮ็ดดอก เขาบูชากันไปมันเบิดว่าแต่ไปจึงได้เฮ็ดใหม่ขึ้นมาอีกรอบใหม่
อืม
คนก็อยากได้น้ำลายเด้คนก็อยากได้หลายผู้คนมาหาจังซี่
ครับ
ตะกรุดของอาจารย์ส่วนหลายก็ ให้พิสูจน์ ออกไปตามวาสนาบ่แม่นว่า ป้องกันนั่นป้องกันนี่อิหยังมันขึ้นอยู่ที่วาสนาเฮาพร้อมว่าแต่ไป
ครับ
เฮามีวาสนาไปทางใดก็ส่งผลไปทางนั้น รอบนี้ก็สิเฮ็ด สิริมงคลอีกจักรอบหนึ่ง นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ พุทธกาโมละเพพุทธังธัมมะธนากาโม พุทธานุภาเวนะธัมมานุภาเวนะสังฆานุภาเวนะอะระหังพุทโธนะโมพุทธายะ พุทธกาโมละเพพุทธังธนากาโมละเพธนังอธิกาเยกายะยะยะดิวนังปิยตังสตวา
ปิดก่อน
แต่ละไฟ <laughs> บ่ค่อยยุ่งมาได้เด้อาจารย์ก็ได้
เปิดแฟลชที่เป็น
แฟลชเบิ่ง ให้อาจารย์บอกว่า
ดูดิครับ ใส่หมองเปิดแฟลชผม
มันสิมีลูกก็ยังฝ่าพาดอกเอาตัวนี้ก็ได้ของอาจารย์นี่ล่ะ
เดี๋ยวๆเอาตัวนี้ก็ได้ครับ
เอาหมู่เจ้าเบิ่งด้วยหมู่เจ้าว่าจะอิหยัง
ผมเบิ่งบ่ฮู้แล้วครับ
เด้610
610
510 610เด้อ
510 610
เน้น กับ60เน้นตัว50 60เท่านั้นล่ะ
อาจารย์ว่าหยังก็510 610
ตัดออกสองตัวกับ10 50
50 60สองตัว
1516
ไป เลขพุทธ
ตัวใดพระอาจารย์ว่า6
เนี่ย นี่แล้วตัวนี้แล้วเป็นทั้ง6เป็นทั้ง1เป็นทั้ง0ตัวเดียวกันเลยนะ อาจารย์เสริมให้ซื่อจริงๆแล้วมันพุดขึ้นในใจอาจารย์ว่าหาเลย
บ่
อาจารย์ถึงที่จริงอาจารย์ว่าที่ว่า610หรือว่า
เอาเป็น 105 106สีงามกว่าบ่ครับอาจารย์
ฮะ
105 106
ก็แล้วแต่เจ้าแล้วมันก็กลับได้เนาะตัวเลขทำตัวเนาะ แต่ว่าอาจารย์แนมเบิ่งแล้วมันเป็นเลข6ก่อนอาจารย์เลยเอา6นำหน้าเลย
แล้ว601ว่าซั่นเถาะ ครับ สองตัวนี่ตัดเอาเนาะ
สองตัว50 60
50 60แล้วก็01อีกตัวหนึ่งก็56เนาะ หรือสิเอาซ้ำนี่ครับ
ก็แล้วแต่เจ้าแล้ว แล้วแต่เจ้า
เพราะว่ามันเป็นเลข
มันวนไปวนมาคุมเดียวกันได้เก่าเนาะ
ครับผม
เขาสื่อเป็นอยู่ดอกแม่นโตดก็ได้
ค่ะ
ครับ
เอาละบัดนี้อาจารย์ก็สิเว้าเรื่องตะกรุดบัด เอาเรื่องตะกรุดก่อนบัดนี้ ปิดแล้วบ่
เดี๋ยวครับ
งั้นต่อปิดได้
ครับสรุปตัวเลขของพระอาจารย์นี่แม่นตัวนี้บ่ครับ
แม่น นี่แหละ คือเป็นเลขที่อาจารย์มองในครั้งนี้
ครับผม ครับ
ไป
ท่านผู้ชมเบิ่งแล้วอาจสิ เห็นเป็นละเห็นเป็นต่างจากพระอาจารย์ ไอ้นี่ก็บ่ว่ากันเนาะนะครับ
แล้วแต่บุญวาสนา
ครับผม
แล้วแต่บุญวาสนาแต่อาจารย์เห็นจังซี่
แต่ว่า
เอาแต่ไปอาจารย์เห็นเป็น6เอาแต่ไปอาจารย์เห็นเป็น6เห็นเป็น1เห็นเป็น0นี่ ก็เลย เย็บให้ในจุดตรงจุดนี่ที่เห็นว่าแต่ไปหรือผู้ใดที่บ่มัก3ตัวตัด6ออกก็เหลือ
ครับผม ครับผม
01ก็ได้ว่าแต่ไปนี่01ก็มี 0110แนวทาง
ไอ้นี่เป็น แนวทางของพระอาจารย์เดชาในงวดวันที่1สิงหาเนาะนะครับนอกจากนี้แล้วเห็นพระอาจารย์บอกว่า พระอาจารย์มี ของดีว่าซั่น
แม่นอาจารย์ก็มีของดีอันแบบนี้คือเป็นตะกรุด
นะครับ ครับผม
เป็นตะกรุดรุ่น มหาสงครามว่าแต่ไปปลุกเสกขึ้นมาเพื่อว่าให้โยมบูชาไปดอกละ999 บาท แล้วก็ถ้าสิให้อาจารย์ส่งให้จังซี้ อาจารย์ก็ ถ้าให้อาจารย์ส่งให้อาจารย์เอานำ ก็ต้องโอนเข้าบัญชีอาจารย์นั่น1,200ค่าส่งความเพราะอาจารย์ต้องจ้างรถเข้าไปอีกอยู่นี่เพราะอาจารย์บ่มีรถมีลาว่าแต่ไป
ครับ
ตะกรุดรุ่นนี้ก็ปลุกเสกขึ้นมานี่ชื่อว่ารุ่นมหาสงคราม ผู้ใดมีบุญวาสนาออกไปทางเมตตา ไปกับไปทางนั้น มีบุญวาสนาออกไปทางขับรถขับเรือก็ไปทางนั้นมีบุญวาสนาไปทางต่อสู้แบบทหารนั่นสิก็ไปทางนั้น
ครับ ครับ
คือปลุกเสก ที่ปลุกเสกไว้เฮ็ดนี่เฮ็ดครบวงจรว่าแต่ไป
ครับ
แม้ตั้งแต่ผู้เอาไปค้าไปขายก็ขายดี
ครับ
คนบ้านนี้ได้จากอาจารย์ไปก็ขายดีเจ็บขาปวดแข้งอธิษฐานต่อตะกรุดแล้วมื้ออื่นก็หายก็มี
ครับ
บ่หายก็เบาบางก็มี
ครับ
สาเหตุที่ได้เฮ็ดขึ้นมาจังซี่ก็เพราะว่ามันเบิด คนบูชาไปเบิดแล้วก็เลยได้เฮ็ดขึ้นมาใหม่อีกเขาเรียกร้องว่าแต่ไป
อืม อืม ครับ
เรียกร้องอยากได้นำว่าแต่ไป
เว้าพุทธคุณให้FC ท่านผู้ชมเพิ่นฟังแหน่ว่ามีหยังแหน่ก่อนพระอาจารย์
ก็มี
เมตตามหานิยม
เมตตามหานิยมแคล้วคลาด
ค้าขาย
ค้าขาย
ครับ
แต่ว่าที่เฮ็ดขึ้นมานี่คือส่งเสริมคือเป็นตะกรุดเสริมดวง
อื
ว่าแต่ไปแม้แต่น้องอุ๋งอิ๋งนี่อาจารย์ก็เคยเอาให้
ม อืม
ว่าแต่ไปเอาให้คนดัง ก็เคยเอาให้ว่าแต่ไป
ครับผม
พ่อแม่ของอาจารย์ก็แขนน้องสองคนนี่ แขนตะกรุดซุ่มที่นี่ที่อาจารย์เฮ็ดนี่เบิดสุคน
อืม ครับก็คือบูชาใน ราคานี่ สรุปแล้วก็คือตัวของตะกรุดเองนี่900
999 บาท
999รวมค่าส่งเป็น1,200
แมน แมน
ก็ ท่านผู้ชมนะครับบ่ต้องโทรหาแอดนะครับติดต่อโดยตรงกับพระอาจารย์เลย นะครับตามเบอร์นี้เด้อนะครับเพราะว่าจากแอดมานี่เดินทางใส่ ระยะทางเป็น100 โลเนาะนะครับฉะนั้นแอด จะบ่ ให้ท่านผู้ชมถ้าอยากได้บ่ต้องผ่านแอดมานะครับหรืออยากมีเรื่องสิเว้ากับพระอาจารย์โทรมาตามเบอร์นี้นะครับท่านผู้ชมนี่เบอร์นี้นะครับ
แก้คุณไสยได้พร้อม
แก้คุณไสยได้พร้อม
ผู้ใดติดของผู้ใดที่ว่าถือของเอียงอะนะแก้ได้พร้อม
ครับครับผม
น้ำมนต์นี่ก็ได้นี่
อ๋อ
น้ำมนต์นี่ก็ได้
น้ำมนต์ก็ได้
แก้ของแม่น
ครับผู้ใดอยากได้บูชาตะกรุดอยากได้น้ำมนต์นะครับ ก็โทรมาตามเบอร์นี้เนาะ082 917 7230นะครับท่านผู้ชมเนาะ
ค่ะ
เพื่อว่าที่เฮ็ดขึ้นมานี่เพื่อค่าน้ำค่าไฟเพราะอยู่นี่ได้ซื้อน้ำฉันคนบ่เข้าวัดจังซี่นะ
นะครับ
ค่ะ
คนบ่เข้าวัดได้ซื้อน้ำฉันก็เลยต้อง
ขอจาก 3งวดซะพระอาจารย์บ่มีหม่องจอดรถแท้
เฮ็ด ก็ได้ก็ให้มันผ่านวันนี้ไปก่อนแต่ว่าที่แน่ๆก็คือ อาจารย์เน้นที่อยากให้มาถ่ายทำก็คือว่าอยากให้คนบูชาตะกรุด ว่าแต่ไปเพราะอาจารย์มักไปทางนี้ว่าแต่ไปไอ้เรื่องเลขเรื่องเบอร์นี่อาจารย์บ่ค่อยมักดอกแต่ว่า
อืม อื ม นั่นแหละถ้าน้ำฉันข้าวพอกข้าวไฟนี่ถูกสัก3งวดนี่โอ้บ่อึด
แต่อาจารย์ก็บ่ได้ขัดขวางไผเพราะว่าถือเอาประโยชน์เฮ็ดแบบนี้ก็เพื่อหยังว่าติใจแล้วอยากเอาไปให้ทหารด้วยซ้ำมันบ่มีรถไป
อาครับผม อา ครับผม
ถ้าได้เฮ็ดขึ้นมาจังซี่แล้วนี่อาจารย์อยากแจกทหารซ้ำบ่คิดอยากให้บูชาแต่ว่าที่ถือประโยชน์อยากให้บูชาเพื่อหยังว่าติ
อืม อา อืม
เพื่ออาจารย์มีลาภมีหยังขึ้นมาอาจารย์สิเฮ็ดขึ้นมาอีกไปแจกทหารตะกรุดซุมนี่
อา
แล้วก็เฮ็ดน้ำมนต์ไปอีกน้ำมนต์เหล็กไหลไปอีกเพื่อเอาไปให้ทหารโดยตรงเลยว่าแต่ไปแต่ว่าอาจารย์เดี๋ยวนี้เฮ็ดบ่ได้เพราะว่ามันบ่มีทุน
ครับ อา อ๋อครับ
ก็สิไปไสก็ไปบ่ได้
เนาะนะครับก็ตัวเลขก็ได้แล้วนะครับท่านใดที่มีความสนใจในเรื่องของ เครื่องรางของขลังเนาะนะครับเป็น
เอาเข้าเบิ่งใกล้ๆเอาเข้าเบิ่งใกล้ๆ
พุทธคุณก็เมตตามหานิยมนะครับค้าขาย
เจ็บปวดตามร่างกาย
นะครับ เจ็บปวดตามร่างกายเพิ่นก็ว่า ถ้าบ่หายก็พอได้ทุเลาว่าซั่นเนาะนะครับ
ถ้ากรรมบ่หนักบ่ได้ไป
แล้วก็ นะครับท่านผู้ชมเนาะ นะครับนี่นะครับก็ ท่านใดสนใจก็ตามเบอร์โทรนะครับท่านผู้ชมเนาะตามเบอร์โทรเลยนะครับ เอานะครับท่าน พระอาจารย์ครับท้ายสุดก็ให้พรญาติโยมเพิ่นแหน่ครับ
ก็มีคนมาเฮ็ดให้เพิ่นแล้วล่ะแต่ว่า บ่ได้ลงเบอร์โทรเบอร์หยังอาจารย์มันก็เลยมีคนอยากบูชาอยู่ประมาณเกือบ100คน
อ่า
แต่บัดนี้ก็เลยได้ให้ช่องนี้มาเฮ็ดใหม่ ลองเบิ่งใหม่บัดถ้าว่ามันเป็นผลดีแม่นบ่ล่ะเพื่อมันเกิดประโยชน์พอได้ค่าน้ำค่าไฟ
ครับ ครับ อืม
เป็นจังซั่นอ่ะบัดนี้อาตมาก็สิได้ให้พรตามความ ปรารถนาของโยมเด้อ ขอให้ญาติโยมผู้ใดเข้ามาชมไลฟ์สด ชมใหม่ YouTube คลิปนี้ว่าแต่ไป ขอให้เกิดโชคลาภวาสนา ขอให้มี โภคทรัพย์เกิดขึ้น เงินทองเกิดขึ้นลาภเกิดขึ้น ให้ได้กินได้ใช้ ให้ได้มีความสุขใน โลกนี้ว่าแต่ไปแล้วก็รู้จักทำบุญทำทานได้กินในโลกหน้าอีก ขอให้ท่านทั้งหลายจงมีแต่ความ สมปรารถนาทุกคนทุกท่านเทิน
ส
สา
เจริญพรเด้อ
าธุสาธุสาธุครับผม
ธุสาธุ สาธุค่ะสาธุค่ะ
บาดนี้